บทที่เจ็ด สายแก้วตื่นแต่เช้ามืด หล่อนทำทุกอย่างโดยระมัดระวังไม่ให้เกิดเสียงดัง ถึงคนในบ้านจะไม่กล้าว่ากล่าวเฆี่ยนตี หล่อนก็ไม่อยากจะมีเรื่องกับคนพวกนี้อยู่ดี สู้ต่างคนต่างอยู่กันแบบนี้ดีกว่าเป็นไหนๆ หล่อนล้างหน้าแปรงฟัน จัดแจงถักเปียใหม่จนมันตึงเปรี้ย นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่แม่ยังอยู่แม่จะเรียกหล่อนไปคุกเข่าตรงหน้า แล้วถักเปียแบบต่างๆไม่ซ้ำกันตลอดอาทิตย์ เปียถักแบบฝรั่งเศสเป็นแบบที่หล่อนโปรดปรานที่สุด ด้วยผมเผ้าเกือบจะทุกเส้นถูกเก็บเรียบเนียนไม่หลุดลุ่ยอย่างเปียธรรมดา และแม่ก็ถักเปียได้สวยงาม ราวกับช่างผมฝีมือดีทีเดียว สายแก้วถอนใจยาว ไม่มีแล้วแหละวันเก่าๆที่หล่อนคิดคำนึงอยากให้มันหวนกลับมาอีกครั้ง ภาพตัวเองในกระจกเงาที่สะท้อนกลับมาให้หล่อนคิดถึงแม่มากยิ่งขึ้น ถ้าแม่ยังอยู่เปียสองข้างของหล่อนคงไม่ยุ่งเหยิงแบบนี้ เถอะ ก็เอาดีละ หล่อนบอกตัวเองอย่างหมองๆเต็มที ก่อนจะมัดเปียทั้งสองข้างแล้วรวบขึ้นไว้กลางศีรษะเหน็บกิ๊บอีกหลายตัว จนมันอยู่กับที่เรียบร้อย แล้วจึงสวมหมวกแก๊ปที่ประทับตาคอกม้าโรชาเด่นหลาอยู่ตรงหน้าลงไปอีกที กางเกงยีนที่หล่อนสวมอยู่นี่ ถึงจะไม่เหมาะเท่ากางเกงขี่ม้าก็ตาม แต่พอทรายแก้วสวมบูทยาวถึงหัวเข่าที่แนบเนียนไปกับท่อนขาอย่างพอเหมาะพอเจาะ ทุกอย่างก็พอจะใช้ได้ไม่ดูเลวเกินไปนัก หล่อนสวมเสื้อเชิ้ตตัวเก่า แล้วคว้าย่ามคล้องไหล่ ค่อยๆย่องออกจากห้องอย่างเงียบกริบ ไม่มีใครตื่น เพิ่งจะตีห้ากว่าๆเท่านั้น อีกไม่นาน ลูกใหม่ของพ่อก็จะตื่นมาร้องแสบแก้วหูอีกเช่นเคย เด็กนั่นคงจะเหลิง เพราะใครต่อใครในบ้านพากันปรนเปรอเอาใจกันยกใหญ่ ด้วยการเกิดนั้นทำให้ฐานะความเป็นอยู่ของทุกคนมั่นคงขึ้นกระมัง สายแก้วได้แต่คิดตามประสาเด็ก จะว่าหล่อนอิจฉาลูกของพ่อก็ได้อีกเหมือนกัน หากความรู้สึกเหล่านั้นถูกเก็บไว้มิดชิด ทั้งยังเลือนหายไม่ตามมารบกวนหล่อนตราบใดที่ก้าวออกจากบ้านแล้วก็ ไฟในครัวเปิดหรี่ไว้อ่อนๆพอให้เห็นทางเดินจากห้องกินข้าวมายังห้องเตรียมอาหาร ทรายแก้วไม่ได้หิวโหยอะไรสักนิด ตั้งแต่แม่ตายมานี่หล่อนไม่นึกอยากจะร่วมโต๊ะกับใครแม้แต่พ่อ ที่ที่หล่อนจะกินกินให้อิ่มแล้วพาตัวออกจากบ้านก็คือห้องเตรียมอาหารที่มีเก้าอี้สูงและเคาน์เตอร์นั่นแหละ เวลานี้หล่อนไม่ค่อยจะกลับบ้านกลับช่องอยู่แล้วเรื่องกินเรื่องอยู่ไม่สำคัญมากขึ้น ทรายแก้วเปิดตู้เย็นหล่อนกำลังจะหาอะไรไปฝากเจ้าเอลชนุก อะไรก็ได้แครอทแอปเปิลแม้กระทั่งน้ำอัดลมสักขวดสองขวดสำหรับหล่อนขวดหนึ่งอีกขวดสำหรับม้า ส่วนแอปเปิลนี่ก็จะแบ่งกันกินได้ในขวดโหลเล็กๆข้างอ่างล้างชามยังมีเปปเปอร์มินต์หลายก้อน ขอดก้นขวดอยู่ลูกอมหวานหวานรสชาติพวกนี้หล่อนชอบม้าก็คงชอบเหมือนกันละน่าทรายแก้วบอกตัวเอง หล่อนรวมของที่หยิบออกมาได้ส่งลงไปในย่ามรวมทั้งน้ำอัดลมรสส้มสองขวดที่ว่าพยายามทำทุกอย่างโดยไม่ให้เกิดเสียง ทรายแก้วปั่นจักรยานออกจากบ้านโดยไม่มีใครตื่นมาพูดท่านู้นท่านี้อีกเช่นเคย หล่อนกำลังตื่นเต้นเต็มเหนียวเพราะวันนี้จะเป็นครั้งแรกที่บิวสัญญาว่าจะเริ่มสอนหล่อนอย่างเป็นทางการ ไม่ใช่ปล่อยให้หล่อนขี่ม้าควบมันไปตามบุญตามกรรมเช่นที่แล้วมา ทรายแก้วคุ้นกับม้าหลายตัวในคอกอย่างเจ้าเชอริโอกาทวิตซึ่งเป็นม้าทรูเบรดพันธุ์แท้แบบเดียวกันกับที่เริ่มเพาะพันธุ์ในยุโรปสำหรับใช้ล่าสัตว์และวิ่งแข่งโดยเฉพาะ ในสมัยโบราณพระเจ้าแผ่นดินและข้าราชสำนักนิยมใช้ ม้าพวกนี้ผสมพันธุ์ระหว่างม้าอาราเบียนที่ตัวเล็กกว่าหากฝีเท้าดีกับม้าที่ใช้ออกศึกสงครามซึ่งรูปร่างใหญ่หากฝีเท้าไม่จัดเท่า เจ้าเชอริโอกาทวิตที่ว่าเป็นม้าของมิสซิสโลชาแต่ทรายแก้วก็ขึ้นก็เคยขึ้นขี่หลังควบมันแล้ว หรือม้าพันธุ์อเมริกันแซดเดิลที่เริ่มจากบรรดาเจ้าของไร่ทางใต้ต้องการม้าที่ใช้สำหรับตรวจงานไร่ ทรายแก้วก็เคยลองขี่เหมือนกันม้าสองตัวจากพันธุ์นี้หล่อนเป็นคนที่ตั้งชื่อให้ว่า โซฟิสติคิดและโชชีน หล่อนขี่ม้าทั้งด้วยอานและไม่มีอาน หากการขี่ครั้งก่อนๆดูจะหมดความหมายเมื่อจะต้องเตรียมตัวออกโชว์ในงานแสดงม้าปีหน้า บิลจะสอนให้หล่อนรู้จักการวางตัวบนหลังม้า ว่ามาทำอย่างไรให้สวยงามมีสง่าและถูกต้องจนได้รับคะแนนจากคณะกรรมการ หล่อนปั่นจักรยานเร็วขึ้นทุกทีถนนลูกรังซึ่งทอดตัวอยู่ข้างหน้าคดเคี้ยวไปตามไร่ข้าวโพดและข้าวสาลี พ้นจากไร่นี้ก็จะถึงคอกม้าของมัมแล้วอะไรอะไรที่สนุกสนานตื่นเต้นก็จะเริ่มขึ้นละ ทรายแก้วนึกอย่างดีใจและตื่นเต้น เท้าทั้งคู่ปั่นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนรู้สึกว่าจักรยานแทบจะปลิวไปกับสายลมยามเช้าตรู่ที่พัดกระสู้กระทบหน้าและเนื้อตัว หล่อนไปถึงโรงม้าทันสมัยใหญ่โตในที่สุด แสงไฟนีออนในนั้นยังสว่างจ้า ได้เวลาให้อาหารม้าตามกำหนด หากทรายแก้วไม่เห็นแม้แต่เงาของบิลหรือเขาจะยังไม่ตื่น เมื่อคืนอาจนอนดึกเพราะนั่งพูดคุยอบรมกันเรื่องม้าจนต่างคนต่างง่วงนั่นแหละ ทรายแก้วเดินไปชะโงกดูตามคอกม้าทุกตัวดูจะจำหล่อนได้ดีโดยเฉพาะเจ้าเอลชนุก ความฉลาดเฉลียวของมันดูจะมีมากกว่าม้าตัวไหนๆทั้งสิ้น นั่นแน่ทรายแก้วจู้ปากเบาๆแล้วหัวเราะคิก เมื่อหล่อนดึงย่ามที่หัวไหล่ให้พ้นจากเจ้าปากจากปากของเจ้าเอลชนุกที่ก้มรี่เข้ามายังกับรู้ว่าในนั้นมีของดีหลายอย่างที่มันก็กินได้อย่างนั้นแหละ ไม่ได้ไม่ได้ หล่อนส่ายหน้าช้าๆทำท่าทำตาขึงขังกับมันซะก่อน บิลสั่งนักเชียวว่าอย่าได้ยอมให้เจ้าม้าพวกนี้เป็นนายหล่อนได้เชียวหาไม่มันจะเกเรเกตุงไม่แพ้เด็กดื้อวายร้ายเหมือนกัน นี่มันรางวัลทำตามคำสั่งครบถ้วนไม่เกเรไม่ขี้เกียจแล้วก็ ตอนนี้ต้องกินอาหารที่บิลเขียนกำกับไว้ที่หน้าคอกนี่ซะก่อนไหน ทรายแก้วบอกมันแล้วก็ก้มลงอ่านจำนวนข้าวโอ๊ตน้ำมันเม็ดทานตะวันตลอดจนวิตามินและฟางข้าวที่จะต้องให้ม้าแต่ละตัว กินอาหารของแกซะก่อนนะเอลชนุก แล้วถึงจะกินขนมนี่นะถ้าทำดีๆแล้วก็ฉันจะให้กินน้ำอัดลมเคยกินหรือเปล่าเอ่ย หล่อนพูดกับมันอย่างสบายอกสบายใจ ไม่ลำบากอะไรเลยสักนิด เรื่องให้อาหารม้าตามที่กำหนดนี่ ทรายแก้วเคยช่วยบิวจนนับครั้งไม่ถ้วน หล่อนยังเคยช่วยเขากวาดคอกม้าและแปรงขนม้าตอนเช้าๆแล้วได้รับคำชมว่าหล่อนทำได้เรียบร้อยไม่มีที่ติ แต่บิวไปไหนเล่า ทรายแก้วเฝ้าถามตัวเองซ้ำซาก หล่อนให้อาหารเจ้าเชอริโอกาทวิตเอ็กโซติก สตาร์โบนันซ่าเอ็กเพรสชีฟโชชินตลอดจนลูกม้าอีกหลายตัว กระทั่งม้าที่เจ้าของจ้างเลี้ยงอีกสิบกว่าตัว ให้อาหารแล้วก็ยังเดินเข้าไปตรวจตราในคอกม้าอย่างที่บิวทำทุกวัน ดูอ่างน้ำกินและเกลือที่จะให้ม้าเลียกินเวลาที่มันต้องการเกลือขึ้นมา เจ้าเอลชนุกมองหล่อนตาแป๋วท่าทางมันอยากจะออกมาข้างนอกเต็มแก่เพราะทรายแก้วเห็นมันก้มๆเงยๆอยู่กับที่ล็อกประตูคอกม้าหลายครั้งจนหล่อนอดหัวเราะไม่ได้ ทรายแก้วเดินเข้าไปหามันแล้วเลยหัวเราะคิกเมื่อมันยืดคอเข้ามาหาหล่อนด้วยท่าทางประจบ แล้ววางหัวของมันลงที่ไหล่ของหล่อน เอลชนุก ทรายแก้วปลื้มจนใจคอตีบตันกับม้าตัวอื่นๆหล่อนไม่เคยสนิทสนมถ่ายทอดความรู้สึกให้มันอย่างลึกซึ้งเท่าเจ้าม้าตัวนี้ อาจเป็นเพราะทรายแก้วสำนึกอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกก็เป็นได้ว่าหล่อนเป็นเจ้าของเอลชนุก และจะต้องช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคการฝึกหัดอย่างอดทนเพื่อชัยชนะในบั้นปลายร่วมกันก็เป็นได้ ความรู้สึกของหล่อนที่มีต่อเจ้าเอลชนุกจึงพิเศษกว่าที่เคยมีกับม้าตัวอื่นๆในคอก เมื่อแรก แกก็เกเรกับฉันแหละน่าหล่อนพูดกับมันอย่างล้อเลียนยังจำวันที่มันคาบคอเสื้อหล่อนอย่างไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวแล้วยกหล่อนขึ้นจนเท้าลอยจากพื้นเล่นเอาใจหายใจคว่ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่นกันหล่อนบอกมันแล้วพยายามผลักและดันให้มันกลับเข้าซองคอกไปตามเดิม ฉันต้องแปรงขนม้าตัวอื่นๆซะก่อนนึกว่าช่วยบิวทำงานสักวันเถอะ เจ้าเอลชนุกคุ้นกับหล่อนง่ายกว่าม้าตัวอื่นๆท่าทางของมันที่แสดงออกเวลาทรายแก้วเดินเข้าไปในคอกม้าทุกเช้านั้น แม้แต่บิวก็ยังบอกได้ มันคุ้นกับเพลงที่คุณร้องนะครับ มิสแซม บิลบอกกับหล่อน ทรายแก้วไม่ได้พูดกับม้าอย่างที่บางคนมักปฏิบัติเวลาวางผ้าห่มและอานลงบนหลังมันหรือใส่สายบังเหียนตลอดจนสายง่องครอบศีรษะและเหล็กขวางปากม้า หล่อนร้องเพลงบางครั้งก็ฮัมอยู่ในลำคอและบางครั้งก็ร้องออกมาเป็นคำพูดมีจังหวะจะโคน เพลงง่ายๆอย่างที่แม่เคยสอนหรือหล่อนจำมาจากโรงเรียนเมื่อยังเป็นเด็กเล็กกว่านี้ เอลชนุกคงจะชอบเพลงที่หล่อนร้องทุกเช้าเหมือนกัน เวลาวางอานลงบนหลังมัน จึงไม่วุ่นวายให้อารมณ์เสียแต่เช้า บิล น่าจะมีคนช่วยอีกสักคน ทรายแก้วพึมพำงานที่หล่อนกำลังทำนี่พาให้เหนื่อยพิลึก เสียงประตูเปิดข้างนอกสว่างแล้วพระอาทิตย์ที่เพิ่งจะเริ่มขึ้นจากขอบฟ้าเมื่อทรายแก้ววิ่งออกไป หวังใจว่าบิลคงจะมาถึง หากแล้วหล่อนก็ถอนใจยาวกลายเป็นเด็กหนุ่มที่นานๆจะมาช่วยงานสักครั้ง เขาเรียนโรงเรียนเดียวกับหล่อนแต่กำลังจะจบในปีสุดท้าย เขามากับเพื่อนผู้หญิงคู่ใจที่ทรายแก้วรู้จักดีสองคนไม่ได้ยิ้มแย้มอย่างเคยเมื่อทักหล่อนว่า มาตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะแซม ตีห้าหล่อนตอบเสียงใส ทั้งๆที่ใจวอกแวกพิกลเพราะอะไรก็ตอบไม่ได้อีกเหมือนกัน ฉัน เลี้ยงอาหารม้าแล้วนะเปลี่ยนน้ำกินแต่ยังไม่ได้แปรงขนมันเท่านั้นแหละเจฟ เธอกับแชโรลจะช่วยบินทำงานหรือยังไง นึกขยันอะไรขึ้นมาล่ะ เจฟไม่ได้ตอบคำถามนั้นตรงๆแต่เขากับแชรอนช่วยทรายแก้วจับม้าเข้าซองแล้วช่วยแปรงขนมันทีละตัว แชรอน ก็ช่วยโดยการจับม้าตัวอื่นเกี่ยวขอที่มีโซ่ยาวกับห่วง กับห่วงเหล็กบังเหียนมุมปากทั้งซ้ายและขวาแล้วลงมือแปรงขนม้าเงียบๆโดยไม่พูดอะไร ทรายแก้วเสียอีกที่ยังเจรจาไม่หยุดปากว่า ปกตินะบิวทำคนเดียวนะจ๊ะนานๆถึงจะมีคนมาช่วยวันนี้เราช่วยทำงานกันในคอกม้าอย่างนี้คงจะเริ่มฝึกม้าได้แต่เช้าเธอรู้หรือเปล่าฉันจะออกงานโชว์ในการแสดงม้าในปีหน้านี้ แชรอนหันมามอง หล่อนเป็นเด็กสาวหน้าตาดีและน่ารักคนหนึ่งเหมือนกัน ทรายแก้วรู้ว่านอกจากเรียนหนังสือแล้ว แชรอนยังรับจ้างทำงานนอกเวลาทั่วไป เพราะครอบครัวฐานะไม่ดีเลย ส่วนเจฟนั้นก็เช่นเดียวกัน เขาไม่มีเงินจะเข้ามหาวิทยาลัย แต่ก็ฝันว่าสักวันหนึ่งถ้าทำงานเก็บเงินพอ เขาจะมีโอกาสเรียนต่ออย่างใครๆทั้งหลาย หรือไม่อีกทีก็กู้เงินธนาคารมาเรียน อย่างที่ใครๆก็ทำกันทั้งบ้านทั้งเมือง งานที่คอกม้าจึงเป็นรายได้พิเศษที่สองคนนี้สมัครใจมาอยู่ทำเป็นประจำ โดยมีมิสซิสโลชาจ่ายเงินให้ในอัตรารายชั่วโมง หนุ่มสาวสองคนมีนิสัยน่ารักไม่แพ้บิล และเอ็นดูทรายแก้วไม่น้อยเหมือนกัน เช้านี้เราจะปล่อยม้าออกไปวิ่งไหมจ๊ะเจฟ ทรายแก้วถาม มือยังไม่ว่างจากการแปรงขนม้า บิลเป็นคนสอนหล่อนว่าควรจะแปรงขนทำความสะอาดมันวันละครั้ง เพราะนอกจากจะช่วยให้มันสะอาดสะอ้านแล้ว ยังเป็นประโยชน์กับผิวหนังกล้ามเนื้อ ระบบหมุนเวียนอีกด้วย